สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นุชจะพามาทำแกงเขียวหวานไก่ค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำนะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ อันนี้เป็นชิ้นส่วนของปีกบนไก่นะคะ อันนี้เราจะใช้เป็นปีกเลยนะคะ เราจะไม่สับ เราเพียงแค่หั่นนะคะ เพื่อที่จะให้ไก่สุกเร็วนะคะ แล้วก็เลือดไก่ค่ะ เลือดไก่เราจะหั่นใหญ่นิดนึง เพราะว่าถ้าเราหั่นเล็กเกินไป เวลาเราคนนะคะ มันจะทำให้เลือดของเราเนี่ยแตกเป็นชิ้นๆค่ะ มันจะทำให้ไม่สวยนะคะ เราก็มาหั่นมะเขือเลยค่ะ มะเขือเราจะใส่ตามชอบเลยนะคะ คนชอบมะเขือก็จะใส่เยอะก็ได้ใส่น้อยก็ได้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ เราล้างมะเขือด้วยน้ำเกลือค่ะ เพราะว่าเกลือจะทำให้มะเขือของเราไม่ดำนะคะ มันก็จะขาวอยู่แบบนี้เลยค่ะ ต่อไปก็กระชายค่ะ หั่นกระชาย บางคนก็จะเอาไปตำกับพริกแกงก็ได้นะคะ ตามสะดวกเลยค่ะ พริกค่ะ พริกชี้ฟ้า อันนี้เราใช้แค่ตกแต่งนะคะ เพื่อความสวยงามค่ะ แล้วเราก็มาตั้งกระทะเลยค่ะ ตั้งหม้อนะคะ แล้วก็ใช้น้ำมันนิดหน่อย เราก็ผัดพริกแกงค่ะ อันนี้เราซื้อเป็นพริกแกงมาเลยนะคะ เราสะดวกดีนะคะ หรือว่าบางคนก็ตำก็ได้ค่ะ อันนี้เราก็ผัดพริกแกงให้หอมนะคะ ผัดพริกแกงให้หอมก่อน แล้วเราก็เติมด้วยกะทินะคะ กะทิสดนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้พริกแกงหอมนะคะ อันนี้แห้งเกินไปเราก็จะเติมกะทิอีกนิดนึงค่ะ แล้วก็คนให้กะทิแตกตัวนะคะ แล้วเราก็จะใส่กะปิเพิ่มลงไปนิดหนึ่งนะคะ กะปิจะทำให้รสชาติของแกงดีขึ้นนะคะ เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ นิดเดียว เพื่อความกลมกล่อมของแกงนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆค่ะ พอเราผัดพริกแกงได้ที่แล้วนะคะ เราก็ใส่ไก่เลยค่ะ ใส่ไก่ลงไป แล้วเราก็ผัดไก่ให้พอสุกนะคะ เราก็ผัดไก่ให้พอสุก พอไก่เริ่มสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะทิค่ะทุกคน เราจะใส่กะทิเพิ่มลงไป กะทิหนึ่งถ้วยนะคะ ไม่ต้องใส่หมดนะคะ เราจะเหลือไว้ประมาณครึ่งหนึ่งนะคะ ค่ะ โอเค แล้วก็ใส่กระชายลงไปเลยนะคะ โอเค แล้วเราก็ปรุงเลยค่ะ เราปรุงด้วยเกลือค่ะ เกลือเสร็จแล้วก็ ผงนัวค่ะ ผงชูรส บางคนก็ใส่ก็ได้ ไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามชอบเลยค่ะ เพราะว่าความหวานมันจะมีอยู่ในกะทิอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าอันนี้เราเพื่อความชอบ แล้วก็ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาลไปสองช้อนค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ คนเสร็จแล้วนะคะ ก็รอให้ไก่สุกค่ะทุกคน โอเคจ้า ต้มไว้ให้น้ำเดือดแป๊บนึง อ่า น้ำเดือดแล้วค่ะทุกคน พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เราก็เริ่มใส่มะเขือลงไปค่ะ ใส่มะเขือลงไปเลยค่ะ ข้นมากค่ะทุกคน แล้วเราก็รอให้มะเขือสุกนะคะ มะเขือสุกแล้วค่ะ พอสุกแล้วเราก็เพิ่มน้ำกะทินะคะ เพิ่มน้ำกะทิแล้วเราก็คนแล้วเราก็ชิมดูนะคะ พอรสชาติได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็ใส่เลือดลงไปเลยค่ะใส่พริกเพื่อเพิ่มสีสันเลยค่ะทุกคน เราก็รอน้ำเดือดสักพักหนึ่งนะคะ แล้วก่อนที่เราจะยกลงนะคะ เราก็ใส่ผักโหระพาเลยค่ะ ใส่ใบโหระพานะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน คนที่ชอบเมนูนี้นะคะ ก็ทำทานได้เลยนะคะ รสชาติก็ปรุงได้ตามที่เราต้องการเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้นุชด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย